ทางเราก็ไม่เคยมีประวัติรับเด็กที่มีปัญหามาก่อน เพราะไม่อยากให้มีปัญหาในโรงเรียนเหมือนกัน ถ้ามีขึ้นมาก็จะลำบาก
เรื่องนี้ท่านทราบดีครับ ก็เลยฝากนี่มาให้ นี่ค่าบำรุงโรงเรียน
แต่ก็นั้นก็
ส่วนนี้ ของท่านผอ.ครับ หนึ่งล้านบาทครับ
ฝากเรียนท่านด้วยครับว่าทางโรงเรียนรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ท่านไว้วางใจโรงเรียนของเรา
ครับ คุณทีเคเข้าเรียนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน
จากที่เราได้ไปทำการสำรวจกันนะจ๊ะว่าในตอนเช้าเนี่ยเราเดินทางจากบ้านมาถึงโรงเรียนเนี่ยเราใช้เวลานานเท่าไหร่ ของห้องนี้แล้วก็ของห้องนู้นด้วยเนาะจากที่เห็นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากัน
ขออนุญาตนะคะคุณครู
ค่ะ อ่ะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมีเพื่อนคนใหม่มาเรียนกับพวกเราด้วยนะคะ ครูจะให้เขาแนะนำตัวเนอะ
สวัสดีค่ะ แนนโน๊ะนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวหนูไปนั่งที่ว่างตรงนู้นนะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อนะที่เห็นเนี่ย แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนห้านาทีบางคนสิบนาทีบางคนครึ่งชั่วโมงบางคนชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำเนาะ
นี่ ทำไมคนนั้นเขาถึง
เด็กมีปัญหา เห็นว่าชื่อทีเค เพิ่งย้ายเข้ามาก่อนเธอแป๊บเดียว เห็นเขาเมาส์กันว่าโดนที่เดิมไล่ออกเพราะว่าขโมยของอ่ะ น่ากลัวเนาะ
หรอ ไม่เห็นจะดูน่ากลัวเลย
ไม่รู้แหละ แต่ที่แน่ๆอ่ะ พวกขี้ขโมยอ่ะ น่ารังเกียจ